เดี๋ยวขาด หน้ากันนะ
เฮ้ยฝ่ายแล้วขาดแล้ว100 ปอนด์
100 ปอนด์อีกแล้ว
<laughs>
กลัวอะไรครับเนี่ย
เออ
รอบที่แล้วโอ้
เล่นเลย
E อะไร E88 ที่อะไร
แล้วเป็ดไม่รู้ว่ะเด็ก
เฮ้ย
เอ้ยวิ่งว่ะ
มาว่ะมาว่ะเฮ้ย
เออใหญ่ปะวะใหญ่เปล่า
รอยใหญ่
เดี๋ยว จะเป็ดง้างไง
ลองเปล่า
เฮ้ยมันมาว่ะ ไม่ต้องเอาเลย เดี๋ยวหลุด ตัวไม่ใหญ่ แว๊บๆเนี่ยไม่ว่า
ใช้แว้นเปล่า
ไปนี้เลยไปนี้เลยไปนู้นไป ระวังแม่เข้านะ
ออกแก้วอ่ะ
ว่ามีสายอ่ะ ระวังโดนพันแกนะ มานี่
ตัวใหญ่เยอะ
ใหญ่แน่เลยที่โดนเนี่ย
เฮ้ยจะพันมาแล้ว
จะเข้าไหมเนี่ยเราต้องเก็บอันนี้ก่อนไหมเนี่ย
เฮ้ยหย่อนมือลายอย่าหย่อนมือลาย
วิ่งใหญ่เลยเว้ย
งอนไง
วิ่งใหญ่เลยเว้ย
งอน
วิ่งปรูดปราด
ใหญ่แล้วถ้าอย่างเงี้ย
ปรูดปราดปรูดปราดเลย
ไปนู้นเลยไหม
เอา
พี่ระวังนะ
เอาเหรอน่ะ
พี่เขาลุ้นอยู่ในรถดูนะ <laughs> พี่เขาลุ้นอยู่ในรถดูนะ
ใช่ครับ อันนี้เขาโหด โหดจริงแล้ว
อันนี้เขาโหด
แต่ที่นี่เล่นหัวไม่ได้ เบาๆเรื่อย
เบาๆ
ช็อกก็มันช็อก มันเพิ่งตายเลยสงสารมัน
ค่อยๆนะยอย นุ่มๆเบาๆ
ไม่เรากลับมาในระบบเดิมแล้วไง
เอ้ยพันเปล่าถ้าอันนี้ต้องเอาขึ้นไหม ไม่ต้อง
ตัวผม
<laughs> ลุ้นกัน
ไปดิ
พี่ออยทุกคนกำลัง <laughs> ลุ้นนะ
ทุกคนเขา เขาว่าเขาความหลังที่แกคนเดียวอ่ะ
ตอนนี้อยากเห็นหน้ามากเลย
เอาลงน้ำถ่ายไว้ดิว่ามันพอขนาดไหนอ่ะบอก
ก็กำลังลุ้นกันอยู่
กำลังใจเพียบอ่ะ
กำลังใจเพียบเลย
ขาดก็ลงทั้งคนไม่น้ำเลย
<laughs> วันช่วยพี่เขาหน่อย น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว
ตอนนี้แหละ
เอ้ยไอ้นั่นมันขาด
ต้องลงน้ำแล้ว จริงๆแกต้องลงน้ำแล้วนะ
อ้วนช่วย พี่เขาหน่อย น้องจะออกกระชังไปแล้ว
โตไวมากเลยอ่ะ
<laughs> อ้วนมากเลย ถ่ายวิดีโอนะ น้องไปแล้ว เย้
ขอบคุณครับพี่
พี่เขาถึงกับลงรถมาดูเลย